ฝนดูคนเหรอลูกเหรอ ฮะ ฮะฝน กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วตอนเย็น เอ้า ไปไหนแล้วฝนมานี่มา ฝนมา มา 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 ไม่มาค่ะ ดูแม่เรียกไม่มา เดินเข้าบ้าน ฝนไปไหนแล้ว ฝนปวดขี้ป่ะลูก
ตายแล้วแม่ปวดขี้
ฝนไปไหนลูก มาแล้ว มา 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 ไปไหนลูก ดูดิคะ จะขี้จะเยี่ยวซะหน่อย แม่ดูก็ไม่ได้ โอเค แม่ไม่ดูแล้วฝน ดูดิ หนีแม่มาซะงั้น เข้าบ้าน ดู ดูดิคะ <laughs> หมาอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวสักพักก็ออกไปใหม่ มีหมามายืนรอหน้าประตู ดูหมา อิงอิงอิง หมาหิว หมาหิว เข้าสู่โหมดปกติแล้วค่ะ ฝนไม่เป็นอะไรแล้วนะ ฝนไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ มา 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 เดี๋ยวสิลูกให้แม่เอาช้อนออกก่อนครับลูก อืม เมื่อคืนไม่ชักแล้ว คือ ไอ้ยาพวกนั้นน่ะมันไปกระตุ้นทำให้ลมฝนเป็นน่ะ เมื่อคืนแม่อ้อมให้กินคาร์บอนไปสองก้อน ไม่มีอาการอะไรแล้วค่ะ ปกติ แล้วก็เมื่อวานนี้มียาฉีดก้นไปด้วย แต่ตอนที่โดนยาฉีดก้นเข้าไปหลบฝนซึมหน่อยนึง มีอาการซึม คือ คือ ตัวยาที่เป็นตัวฉีดก้น มันต้องอัดเข้าไปในก้นเลยนะคะ ตอนที่เขาชักอะ มันจะช่วยให้เขาหยุดชักได้ แต่ <coughs> แต่เมื่อวานพอฉีดเข้าไปหลบฝนหยุดชักเลยนะ <coughs> คือจริงๆตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเห็นก่อนว่าเขาเริ่มมีอาการน่ะ ก็คือสามารถฉีดเข้าไปได้เลย เพื่อกันไม่ให้เขาชัก แม่อ้อมเหลืออีกหนึ่งสลิง สลิงหนึ่งร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ สองสลิงเอาแม่อ้อมไม่แน่ใจต้องไปดูราคา ฉีดเข้าไปอ่ะ เพื่อให้เขาไม่ชัก แต่ดีขึ้นแล้วค่ะ ทุกอย่างเข้าสู่โหมดปกติหมดแล้ว เมื่อคืนก็ไม่มีอาการอะไร หิวนะเนี่ย คือเป็น เป็นหมากินเก่งไง แต่ทีเนี้ย แล้วเรามาลดอาหารนะ <laughs> ก็สงสารแต่ไม่รู้จะทำไง <laughs> หิว คือจริงๆหลังจากที่ฟื้น ฟื้นอาการชักมาจะหิว แต่เมื่อวานได้กินเยอะอยู่ค่ะ เมื่อวานแม่อ้อมให้กินเยอะ กินหลายอย่าง เพราะว่ารู้ว่าเขาหิว เมื่อวานนี้ อาโฟนเหลืออีกสองสามเม็ดละลูก ไปละ ไปละ ไปหาที่ฉี่ที่อึแม่คงไม่ไปดูนะคะเพราะว่าเสียสมาธิเขา เมื่อคืนนี้แม่ก็ไปแอบดูทีนึงแล้วก็เดินกลับมา อันไว้ทั้งคืนค่ะ <coughs> มาฉี่กับท่อประปาแตก นานมาก <coughs> สงสัยไปหาที่อึมาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ไปอึไว้ยังไม่รู้เมื่อคืนแม่อ้อมก็ไม่ได้ดู <laughs> หลังเหลืองหมดเลยโอ้ยแม่เห็นแล้วกลุ้มใจ โอ้ยกลุ้มใจกับลูกจริงๆเลย อืม เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่แน่ใจ วันนี้เมื่อวานหยุดยาววันอาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ พรุ่งนี้อาบน้ำ เดินวนมันไม่อิ่มไง มันไม่อิ่มไง พรุ่งนี้อาบน้ำ อืม เข้าบ้านละ อะไร <laughs> มันไม่อิ่มไงคะโอ้ยวน <laughs> มันเลียชาม <laughs> โถนางสาร โอ้ยตายตายตายลูกเอ้ย ฝนมันต้องลดความอ้วนลูก เข้าบ้านละเข้าบ้านละ <laughs> นอนละ เนี่ยเดี๋ยวก็หลับพิมพ์เผาเดี๋ยวก็หลับนอนพิมพ์เผา เออ แม่ไปหาให้น้องต่ายก่อนแล้ว เช้านี้แม่ให้ฝนก่อน นะลูก ตาแบ๊วแล้วเนอะโอ้ยหล่อแล้วเนี่ยหน้าหล่อเนอะแต่ตัวไม่หล่อนะลูกเนอะฝนเนอะนะลูกเนอะ นะ นะลูกเนอะอืมหน้าหล่อแล้วตัวไม่หล่อนะลูกเนอะ นะครับฝนเนอะ ฝนยังไม่แก่ซะหน่อยนึงฝนยังหนุ่มอยู่เลยมีขี้ตาหน่อยนึงด้วยยังไม่ได้เช็ดตา เช้านี้แม่ให้กินก่อนฝนยังหล่ออยู่เลยยังหนุ่มอยู่ครับยังไม่แก่นะลูกเนอะ ฝนนะ โอ้ยถ้าเกิดขนสวยนี่หล่อมากเลยลูก เสียดายมากเลย ไม่เป็นไรแม่ยังมีรูปหล่อๆไว้อยู่ <laughs> สวัสดียามเช้าครับสวัสดียามเช้าครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่ค่ะทองม้วน คือแม่ให้กินไปแล้วสองอัน <laughs> แล้วเสร็จแล้วก็น้ำไม่เปลี่ยนก็ไม่กินเนี่ยดูดูดู <laughs> แม่ให้กินไปแล้วสองอันแม่ไม่ให้แล้วลูก <laughs> <laughs> เนี่ย บางวันก็ให้อันหนึ่งวันก็ให้สองอัน เนี่ยคือกินข้าวเสร็จแล้วแม่อ้อมก็เลยให้ไปสองอัน สองอันเสร็จก็หิวน้ำทำไงออกมายืนมอง แม่อ้อมก็ต้องไปยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้เลยต้องเปลี่ยน เนี่ยแม่ดูดิค่ะ ดูสิคะ ตามองจับตาจ้องที่ทองม้วน พอแล้วลูกสองอันแล้วฝนไม่เอาลูก กินข้าวก็กินแล้วเข้าบ้านไป ครับ เข้าบ้านไปครับ <laughs> ไม่เอาลูก ดูสิคะ ทองม้วน <laughs> นั่งเพื่อทองม้วน ฝนเอ้ย <laughs> เอาลูก <laughs> ไม่ได้ กินไม่ได้ลูก กินเยอะๆไม่ได้นะครับ แม่ให้กินแค่สองอันพอแล้ว พอแล้วลูก <laughs> ดูตาดิ เว้าวอนมากเลยแม่ ฝนอยากกิน ตาเว้าวอน <laughs> กินไม่ได้ครับ แม่เข้าบ้านแล้วแม่จะไปว่ายน้ำพระแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปซื้อของกินแล้วลูก ฝนไปนอนได้แล้วลูก <laughs> เนี่ยนั่งเพื่อ ฝนนั่งเพื่อ ฝนนั่งเพื่อทองม้วนเช่นนั้นหรือ ฮะ ดูตาสิคะ ดูสายตาจับจ้องอยู่ที่ทองม้วน <laughs> เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค่อยให้กินใหม่ นะลูก รู้เปล่าครับ รู้เปล่าครับ เอาเก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่ ไม่ต้องทำหน้าแก่เลยลูก ทำหน้าแก่ไม่ได้นะลูก เดี๋ยวไม่หล่อครับ <laughs> ไปแล้วแม่จะไปทำธุระของแม่แล้วลูก ฝนเข้าบ้านไป ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดเลยเนี่ย ไปลูกเข้าบ้านไป